สวัสดีค่ะ สัตวแพทย์แม่จ๋ามาอีกแล้วนะคะ สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่หมอให้ความรู้ไปเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมตัวนะคะ ก่อนที่เราจะทำหมัน ทีนี้เรามาดูข้อดีของการทำหมันกันดีกว่า กับ หก ข้อดีของการทำหมันค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ การทำหมันสุนัขและแมวเนี่ยเป็นการควบคุมประชากรน้องหมาน้องแมวไม่ให้เยอะจนเกินไปค่ะ เพราะว่าการที่เราเนี่ยมีหมาแมวเยอะขึ้นนะคะ ก็เท่ากับว่าอะไรคะ เท่ากับว่าเราจะต้องมีเวลาให้เขามากขึ้น แล้วก็เราจะต้องมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับน้องหมาน้องแมวมากขึ้นด้วยนะคะ
Okay.
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหาร การกินของเขานะคะ หรือว่าการดูแลสุขภาพเขาเบื้องต้น การอาบน้ำให้เขาเป็นประจำ หรือว่าแม้กระทั่ง ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการพาน้องๆมาหาคุณหมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำวัคซีนให้เขาไหนจะต้อง ป้องกันเห็บหมัดให้น้องอีก หรือถึงเวลาก็จะต้องเสียค่าทำหมันอีกอะไรเงี้ย ยิ่งเรามีเยอะขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะ ค่าใช้จ่ายมันก็จะยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วคุณจะต้องมีเวลาให้กับเขามากขึ้นเรื่อยๆด้วยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ การมีน้องหมาน้องแมวเยอะมากๆเนี่ย มันอาจจะก่อให้เกิดความไม่สบายใจของเพื่อนบ้านได้ ถ้าหากว่าเราอยู่ในชุมชนส่วนรวมนะคะ อย่างเช่นแบบสมมุติว่าอย่างที่หมอเจอนะ คลินิกอะอย่างที่หมอเจอเนี่ย หมอก็จะอยู่แบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะมันเป็นเหมือนชุมชนใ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 น ที่ที่เราอยู่อย่างเงี้ย มันก็จะมีหมู่บ้านนะคะ แล้วก็มันจะมีบ้านนึงเนี่ยที่เขาแบบเลี้ยงหมาเยอะมาก เลี้ยงแบบชนิดว่าชิวาว่าพันชิวาว่าเลี้ยงสามสิบตัวนะคะ เออ แล้วในนั้นมันเป็นหมู่บ้านแบบเป็นหมู่บ้านทาวน์เฮาส์อ่ะ บ้านติดติดกันน่ะ ทีนี้ เอ่อ เวลาที่น้องๆรวมกันสามสิบตัวนะคะ มันก็จะมีเสียงที่เห่าเสียงดังเนาะ มีเห่าเสียงดังวงเว้งโวยวายอะไรแบบเนี้ยก็ทะเลาะกันอีกนะคะ หรือบางทีเนี่ยเราเลี้ยงแมวมากเกินไป แมวเนี่ยถ้าเราไม่ได้เลี้ยงแบบขังอยู่ในบ้านแล้วเราเลี้ยงปล่อยจะไปอึไปฉี่ที่บ้านอื่นก็สร้างความรำคาญไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอะเลี้ยง เท่าที่เราไหวดีกว่านะคะ จะได้สบายใจทั้งตัวเองด้วยในเรื่องของการดูแลเราจะได้มีเวลาในการทำอย่างอื่นบ้างนะคะอ่า สองนะคะ ป้องกันโรคได้นะคะ การทำหมันเนี่ยนะคะ เป็นการป้องกันโรคได้อ่ะเกี่ยวกับ โรคเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์นะคะ อย่างในตัวเมียเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าน้องอ่ะไม่ได้ทำหมันทั้งหมาทั้งแมวเลยนะ ถ้าน้องไม่ได้ทำหมันเนี่ยในระยะยาวนะคะ น้องอ่ะก็จะเกิดภาวะเขาเรียกว่าโรคมดลูกอักเสบได้ อืมมดลูกอักเสบเนี่ยก็คือว่าโดยปกติแล้วมดลูกอ่ะมันก็จะเล็กๆใช่ไหมเป็นแบบเล็กๆเป็นตัว Y มดลูกเนี่ยจะเป็นลักษณะตัว Y นะคะ ในทุกๆรอบของการเป็นสัดของเขาโดยที่เขาไม่ได้ออกไปผสมเลยนะ ในทุกๆรอบของการเป็นสัดเขาเนี่ยมดลูกของเขานะคะอาจากจากหดอยู่ก็จะยืดออกหดอยู่แล้วก็จะยืดทุกๆรอบเนี้ย ทุกๆรอบเลยอย่างแมวเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดน้องไม่ได้รับการทำหมันนะคะ เขาจะกลับสัดทุกเดือน เพราะฉะนั้นทุกๆเดือนเนี่ยอ่ะ แล้วครั้งหนึ่งเนี่ยประมาณเป็นอาทิตย์นะ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะขึ้นอยู่กับแต่ละตัวด้วยนะคะ อ่ะอ่ะพอพอหมดเป็นสัตว์หุบพอเป็นสัตว์ก็ขยายหุบขยายหุบขยายอยู่แบบเนี้ยนะคะ พอมันเป็นอย่างนี้บ่อยๆนะคะ ระยะยาวแล้วเนี่ย ฮอร์โมนเนี่ยมันจะทำให้น้องเนี่ย มีปัญหาเรื่องมดลูกอักเสบได้ ถึงแม้ว่าเราไม่ได้ฉีดยาคุมเลยนะอ่าน้องก็มีโอกาสได้ แล้วทีนี้ว่าถ้าเกิดว่าเขาเป็นมดลูกอักเสบตอนแก่อะแล้วเขาจะต้องไปผ่าตอนแก่อะโอ้โห มัน มันทรมานนะอ๋ออย่างหมาเนี่ยเขาก็จะกลับสัดทุกๆประมาณหกเดือนนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์แต่ละตัว ทุกๆหกเดือนของเขาเนี่ยเขาก็จะต้องแบบ มดลูกก็หดขยายหดขยายอย่างเงี้ยนะคะ เช่นกันก็สามารถที่จะทำให้เกิดมดลูกอักเสบได้เช่นกันนะคะ พอเกิดมดลูกอักเสบเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น เราก็จะต้องอุ้มพาน้องเนี่ยไปผ่าตัดนะ ซึ่งก็เสียค่าใช้จ่ายกันแพงไปอีกอะเนาะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำหมันตั้งแต่เนิ่นๆจะดีกว่านะคะ ข้อสามนะคะ ลดโอกาสการเกิด ต่อมลูกหมากโตในน้องหมาที่เป็นตัวผู้นะคะ ในน้องหมาเนี่ยนะคะเขาจะมีต่อมลูกหมากอยู่ ซึ่งต่อมลูกหมากเนี่ยนะคะเขาจะอยู่ข้างใต้กระเพาะปัสสาวะนะทีนี้ ฮอร์โมน ฮอร์โมนของตัวผู้เนี่ยในน้องหมาเนี่ยนะคะ เขาจะมีส่วนร่วมในการที่จะทำให้ต่อมเนี้ยมันโตได้ ในอนาคต อ่าตอนเด็กๆก็ไม่เป็นหรอกไม่เป็นแต่เขาจะเป็นตอนแก่นะคะ พอเป็นต่อมลูกหมากโตเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะน้องก็จะเกิดอาการท้องเสียบ่อยมีฉี่ขัดฉี่เป็นเลือดอะไรแบบเนี้ยนะคะซึ่งเรามันก็ต้องมาแก้ไขกันตอนที่เขาอายุเยอะแล้วเนี่ยมันก็ มันก็เจ็บปวดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอถึงเวลาก็ทำหมันน้องไปเถอะค่ะ ข้อสี่ ลดพฤติกรรมที่ ไม่พึงประสงค์ที่เกิดจากฮอร์โมนเนี่ยค่ะอ่า พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์เนี่ยนะคะฮอร์โมนเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันจะสร้างพอถึงเวลาเนี่ยนะคะเวลาที่น้องเขาเป็นสัตว์เนี่ย เขาจะสร้างฟีโรโมนขึ้นมาอย่างตัวเมียเนี่ยถ้าเขาเป็นสัตว์เนี่ยนะคะ เขาก็จะมีกลิ่นเฉพาะที่แบบแมวด้วยกันเนี่ยก็จะได้กลิ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาลูกๆของเราอะนะตัวเมียเป็นสัตว์อะ เราก็จะมีตัวผู้แมวตัวผู้มาจากไหนก็ไม่รู้นะ มาลายล้อมบ้านเราอ่าลายล้อมไม่พอนะก็จะมากัดกันหน้าบ้านเราแถม ยังทำสเปรย์ด้วยนะสเปรย์ฉี่สร้างอาณาเขตของตัวเองอะไรแบบเนี้ยนะคะเออ นั่นแหละมาซึ่งมันก็ทำให้เราจะแบบต้องเกิดความรำคาญอ่ะเออนะคะส่วนแมวตัวผู้เนี่ย ถ้าเราไม่ได้ทำหมันน้องนะ พอถึงเวลารอบที่เหมือนกับว่าเขาได้กลิ่นแมวตัวเมียที่เป็นสัตว์นะ เขาก็จะเริ่มอยากออกไปข้างนอกแล้วเออก็จะเริ่มคุ้ยเขี่ยประตูร้องเหงาเสียงดัง เจ้าของไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะอยากจะออกไปข้างนอกทีนี้พอออกไปข้างนอกเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเขาก็จะไปจ้าเอ๋กับแมวตัวอื่นเออพอจ้าเอ๋กับแมวตัวอื่นแล้วยังไงคะก็มีโอกาสที่จะโดนกัดกันไปไฟกันมาอ่ะอย่างต่ำก็เป็นแผลกลับมามารักษาเป็นแผลอีกเอาไปกัดกันวิ่งหนีแมวด้วยกันเอาเดินไปโดนรถชนอีกเออนะคะซ้ำร้ายนะคะท้ายสุดของการที่ว่าถูกไปออกไปกัดบ่อยๆนะคะก็คือโรคติดต่อที่ได้มานะคะเช่นโรคอะไรบ้างในแมวนะคะ โรคลูคีเมียโรคเอดส์แมวอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าโรคช่องท้องอักเสบในแมวอย่างเงี้ยไปรับเชื้อมาแล้วทีนี้ในบ้านก็ ในบ้านอาจจะไม่เลี้ยงแมวตัวเดียวไงอาจจะเลี้ยงแมวหลายตัวแต่มีตัวหนึ่งออกไปข้างนอกบ้านแล้วเกิดอะไรขึ้นไอ้ตัวนั้นอ่ะมันก็เอาโรคมาให้กับแมวในบ้านของเราเห็นไหมคะมีแต่เสียกับเสียเพราะฉะนั้นเนี่ย จัดการเรื่องฮอร์โมนซะคือจัดการทำหมันน้องซะนะคะ สำหรับน้องหมาเนี่ยก็เหมือนกัน ตัวเมียเนี่ยเวลาเป็นสัตว์เนี่ย ก็จะมีความที่แบบวุ่นวายมากของการที่แบบตัวผู้จะมาแบบ จะมาล้อมบ้านเราเหมือนกันนะคะ เหมือนกันเลยก็จะมากัดกันหน้าบ้านเราเละเทะมากระดกฉี่โอ้ยเยอะแยะนะคะ ตัวผู้ก็เหมือนกันถึงเวลาแบบได้แบบจะต้องออกไปติดสัตว์กับเขาก็ออกไปไปกัดกันแต่ว่าตัวผู้ในน้องหมาเนี่ยนะคะเขาจะไม่มีโรคติดต่ออย่างเช่นโรคลูคีเมียเอดส์แมวหรือช่องท้องอักเสบในแมวนะคะแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้รับเชื้ออย่างเช่นโรคพิษสุนัขบ้าหรือ ได้รับแผลกลับมาได้รับอุบัติเหตุกลับมาเผลอๆนะบางทีอ่ะไปกัดกันน่ะ ไปอยู่หน้าบ้านคนที่เขาอาจจะไม่ได้รักน้องอ่ะคือหรือว่ามีจิตใจที่ไม่ดีอ่ะไปกัดกันเขารำคาญอ่ะเขาตีกันตีโดนตีก็มีนะโดนตีโดนฟันกันมาเนี่ยนะคะว่าไปสร้างความรำคาญให้เขาแบบเนี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราตัดปัญหาเรื่องฮอร์โมนนี่ซะนะคะตัดปัญหาในเรื่องของเราจะไม่บังคับจิตใจไม่ให้เขาออกไปข้างนอกนะคะ
Okay.
เวลาเราไม่ได้ทำหมันน้องเขานะเวลาที่เขาอยากออกไปแล้วเราไม่อยากให้ออกเนี่ยมันเป็นการบังคับจิตใจแล้วทำให้เกิดความเครียดได้แต่ถ้าเกิดเราจัดการทำหมันเขาซะเขาจะไม่มีความเครียดเรื่องนี้เลยค่ะอ่าเขาก็จะสบายสบายชิลๆก็ไม่ได้รู้สึกอะไรใครจะเป็นสัตว์ก็ไม่รู้นอนอะไรแบบเนี้ยเออมันก็จะก็จะสบายไปทั้งจะทั้งเขาแล้วก็เรานะคะอ่ะก็ฝากไปด้วยสำหรับข้อนี้นะจ๊ะ อ่ะข้อห้านะคะสืบเนื่องมาจากข้อสี่จริงๆพูดควบไปแล้วก็คือป้องกันโรคติดต่อก็อย่างที่บอกไปนะคะในแมวเนี่ยนะคะก็จะมีโรคติดต่ออ่าก็คือโรคลูคีเมียโรคเอดส์หรือว่าช่องท้องอักเสบนะคะรวมไปถึงพิษสุนัขบ้าก็เลยถ้าเกิดดันเผอิญไปเจอแมวที่มีอ่าที่ที่เป็นโรคนี้นะคะแล้วก็ถูกกัดกันมาเนี่ยโดยทั้งหมดทั้งมวลนะคะมัน ผ่านทางน้ำลายทั้งนั้นแหละอ่านะคะก็ ก็ ป้องกันระวังไว้ดีที่สุดสำหรับน้องหมานะคะก็คือโรคอ่าอย่างตัวผู้นะคะที่ได้กลับมาก็คืออ่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของโรคพิษสุนัขบ้ามันก็น่ากลัวนะคะแล้วก็โรคติดต่ออีกอันนึงที่หมอไม่ได้บอกนะโรคติดต่อเรื่องเกี่ยวกับ การที่เขาไปผสมพันธุ์กันในน้องหมานะคะก็คือเขาเรียกว่ามันเป็นเซลล์มะเร็งอ่ะเป็นเนื้องอกที่อวัยวะเพศของเขาอ่ะคือตัวเมียเนี่ยเขาก็จะมีเป็นเนื้องอกออกมาที่ ที่จุ๋มจิ๋มของเขาอ่ะส่วนตัวผู้ก็เหมือนกันนะคะก็จะมีเนื้องอกออกมาที่ตรงโคลนจูเขาเนี่ยเวลาเป็นนะคะเอ่อเริ่มแรกเนี่ยมันจะเริ่มมีเลือดหยดเลือดหยดหยดหยดออกมาจากอวัยวะเพศเขาแล้วก็เนื้องอกมันก็จะสร้างใหญ่ขึ้นใหญ่ใหญ่ขึ้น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 เรื่อยๆนะคะซึ่งการรักษาโรคนี้ ใช้ตังอีกแหละเพราะว่ามันจะต้องมีการคีโมเข้าเส้นเลือดฉีดยาเข้าเส้นเลือดทุกอาทิตย์อย่างเงี้ยอ่าเจ้าของก็ต้องเสียตังรายอาทิตย์อีกรักษากันยาวนานบางตัวก็เป็นสิบสิบเข็มมากกว่าจะหายอย่างเงี้ยนะคะเผลอๆไม่หายต้องไปผ่าตัดออกอีกก็มีนะคะอ่ะนี่ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับโรคติดต่อนะคะและข้อหกค่ะข้อหกเนี่ยสำคัญมากอันนี้เป็นเรื่องของส่วนรวมนะคะอ่าถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เลี้ยงหมาหรือแมวตัวเมียนะเราเลี้ยงตัวผู้แต่เราไม่ได้ทำหมันน้องนะคะ รู้ไว้เลยว่าเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้เกิดหมาแมวจรจัดจ้านะคะ ตัวผู้ท้องไม่ได้แต่ไปทำให้คนอื่นท้องได้นะคะแม่แมวตัวหนึ่งอาจจะมีลูก สามถึงสี่ ตัวแต่แมวนั้นเป็นแมวจรนะคะไม่ได้มีเจ้าของที่มาแบบ control พาทำหมัน เมื่อถึงรอบการเป็นสัตว์ใช่ไหม เขาก็จะเป็นสัตว์ ทุก พอหลังจากคลอดได้เดือนหนึ่งอ่ะเขาก็จะเริ่มกลับสัตว์แล้วก็จะเริ่มมีการผสมเนี่ยอ๋อคอกแรกสามตัวคอกที่สอง สามตัวคอกที่สาม สามตัวอย่างเงี้ยแป๊บเดียวก็เป็นสิบสิบตัวแล้วอะนะคะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะคะหมาแมวจรจัดมันเยอะมากนะคะเรานั่นแหละค่ะซึ่งมันก็เราก็ อย่าเป็นส่วนหนึ่งในทำให้เกิดในการทำให้เกิดเรื่องนี้เลยนะคะอันนี้หมอก็ฝากไว้ด้วยนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะใครที่กำลังลังเลอยู่ว่าโอ๊ยกลัวบาปกรรมจังเลยไม่อยากจะเอาหมาไปทำหมันเลยไม่อยากจะเอาแมวไปทำหมันเลยกลัวน้องเจ็บอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะคะเปลี่ยนความคิดใหม่ นะคะเปลี่ยนความคิดใหม่เลยนะคะไม่ต้อง ห่วงเรื่องของความเจ็บปวดมันเจ็บอยู่แล้วล่ะการผ่าตัดมันเจ็บแต่น้องจะเจ็บแค่ สองสาม วันแรกนะคะน้องเจ็บปวด ซื้อยาลดปวดจากคุณหมอป่ะ นะคะเดี๋ยวบางทีหมอเขาจัดมาให้นะคะการทำหมันกับสัตวแพทย์ ที่ มีมาตรฐานคือถูกต้องอะนะคะดีที่สุดนะคะอย่าทำหมันหมาแมวกับหมอเร่หมอกระเป๋านะที่ไม่ได้จบสัตวแพทย์นะคะเพราะว่า คุณอาจจะต้องเสียเงินแก้ไข มากกว่า นะคะทำหมันนะคะกับคุณหมอที่มีร้านถูกต้องนะคะจบสัตวแพทย์ถูกต้องการทำหมันเนี่ยนะคะ การผ่าตัดเนี่ย หมอเขาก็จะทำอย่างถูกต้องนะคะถูกต้องเริ่มจากอะไรนะคะก็เริ่มจากการที่คุณหมอเนี่ยเขามีการทำความสะอาดฆ่าเชื้อนะคะเครื่องมือการผ่าตัดที่ดีห้องผ่าตัดที่ดีไม่มีเชื้อโรคนะคะปราศจากโรคการดูแลแผลการให้ยาหลังผ่าตัดการจ่ายยาไปหลังผ่าตัดนะคะเอ่อการดูแลจนกระทั่งจบในเรื่องของการตัดไหมอ่ะนะคะซึ่งหมอประจำเนี่ยเขาจะทำให้เราได้แต่ถ้าเกิดว่าไปทำกับหมอกระเป๋าหมอที่ไม่ได้มีความไม่ได้จบสัตวแพทย์มาน่ะนะคะถ้าหากว่าแผลมีปัญหาเนี่ยหมอบอกเลยนะแก้ไขแพงกว่า ทำหมันผ่าตัดนะคะอ่านั่นแหละก็ฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยเพราะว่าตัวหมอเนี่ยเจอเรื่อยๆสำหรับเรื่องของการ แก้ไข การติดเชื้อหลังทำหมันนะคะหรือว่าการที่แผลแตกหลังทำหมันอะไรก็แล้วแต่นะคะอ่านะอ๋อ ก็ฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ หวังว่าทุกๆคนจะได้ประโยชน์แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะทำให้พวกเราเนี่ยตระหนักในเรื่องของการควบคุมประชากรสัตว์นะคะไม่ให้มันมากจนเกินไปนะจ๊ะโอเคถ้ายังไงหมอก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะให้ช่องสัตวแพทย์แม่จ๋าด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครใจดีนะกดกระดิ่งให้หมอด้วยก็ได้นะเพื่อว่าจะได้รับเตือนการแจ้งเตือนนะคะเผื่อหมอมีคลิปใหม่ๆเพราะว่าหมออาจจะมีคลิปใหม่ๆให้ความรู้เกี่ยวกับสัตว์แบบรู้ลึกรู้จริงนะคะ นะคะ มาฝากกันอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครนะ มีปัญหาหรือมีข้อสงสัยอะไรนะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวเราเดี๋ยวหมอจะไปตอบให้ทุกคนเลยจ้า สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย